ว่านะที่ฉีดยากันยุงมาให้ด้วยตรงชั้นน่ะ
สวัสดีครับ
ที่ฉีดกันยุงสีชมพูน่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับ
ดอกเข็มครบ
<laughs> วันนี้เราจะมาทำเมนู คั่วจิ้งหรีด ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเนาะฝากช่องน้อยๆด้วยครับเด้อช่องดอกเข็มครับกด sub กด subscribe กดไลค์ให้หน่อยครับ เออมีไฟอย่างหน่อยนะ
หืมกระทะเลิศมากเลยอะเราต้องไปซื้อแล้วแหละ
ลืมเลย
กับข้าวเมนูจิ้งหรีด
โอ้ยกินเยอะ
ซั่วไก่ ตำบักหุง
ไม่ได้เอาช้อนมาอีกแล้ว
เอกขอช้อนหน่อย
ข้าวเหนียวแซ่บ
เอาไหม
ขอช้อนหน่อยค่ะ
ๆกินขอน้ำกันครับมื้อนี้หลายๆอย่างครับ
ว่ากินข้าวกับอะไร กำแรงอร่อย
อืมมันเข้ากับแมลงทอดอร่อยนะ
อืม อร่อยอร่อย
ข้าวเหนียวอ่ะ
อืม
อร่อยนะ
อยู่ดีสบายสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ
คอมเมนต์
พี่วันใจร้ายแล้วจะบอก